โอ้ขี่รถมาเรื่อยๆครับกว่าจะเจอตัว เกือบ3 โมงเช้าครับออกสายมากครับผึ้งช่วงนี้ครับอากาศเย็น ขี่รถมาเป็น10 กิโลเพิ่งจะเจอตัวผึ้งนี่ครับ ต้องดูก่อนครับว่าจะบินไปทางไหนครับ เนี่ยครับมีหลายตัวอยู่ครับแถวๆเนี่ยครับ นี่ครับอันดับแรกก็ต้องหาตัวให้เจอก่อนครับ ไม่งั้นหารังยากครับเดินก็เหนื่อยครับ เดินบุกเดินลุยไม่ไหวแน่ครับ ไหวแต่ช่วงเช้าครับพอสายๆบ่ายๆมาก็หมดแล้วครับ เนี่ยครับวิธีดูตัวก็ต้องดูกันแบบนี้ครับ มองให้เห็นอากาศอย่างเงี้ยไว้ครับอากาศโล่งๆครับถ้าตัวผึ้งบินขึ้นจะเห็นทันทีเลยครับว่าไปทางไหน ถ้ามองอย่างนี้ไม่เห็นนะครับว่าบินไปไหนครับต้องมองอากาศอย่างนี้ไว้ครับ ตัวนี้เหมือนทำท่าจะไปแล้วครับ ต้องหาดูตัวที่เกสรเต็มขาครับ แล้วจ้องดูไว้ครับ ตัวไหนเช็ดขาก่อนก็จะไปก่อน บินโฉบไปโฉบมาเกสรเต็มทั้งนั้นเลยครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะไปก่อน ต้องจ้องไว้ไงครับ ครับเช็ดขาแล้วครับหนึ่งตัว ต้องดูไว้ครับว่าจะไปทางไหนขึ้นแล้วครับ เอา ไปทางไหนเนี่ย ไปแล้วครับ โอ้ยไปนู่นครับเข้าป่ายางซะแล้วดูแล้วครับ ตรงนี้เลยครับ ป่ายางเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยครับ ไปเลี้ยวไปนี่เลยครับ ผึ้งนี่สงสัยอยู่ในป่ายางซะแล้วล่ะครับ ไปครับเดี๋ยวลองไปขอเขาดูครับเมื่อกี้ผมเห็นมีคนเขากรีดยางอยู่ ลองขอเขาค้นดูครับ ไปครับลองไปตามกันป่ายางนู่นเลยครับทิวดำๆนู่นเลยครับ ไปครับ สรุปแล้วผึ้งไม่ได้อยู่ในป่ายางพาราครับบินเลยครับ เลยป่ายางพาราที่ผมบอกมานี่ครับมาในป่าอ้อยเลยครับป่ายางพาราอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมขี่รถอ้อมมาดักดูตัวอีกฝั่งหนึ่ง บินมาทางนี้แหละครับ ตามพุ่มไม้นี่ผมหาหมดแล้วครับไม่มีครับพุ่มนี้ก็ไม่มีครับ เนี่ยครับตัวบินข้ามหัวไปทางนี้ครับโอ้อย่างนี้ค่อยชั่วครับ มาดักดูตัวอีกทอดนึงครับต้องใช้วิธีนี้ครับ เนี่ยครับแวบไปนี่แล้วครับ บินมา ข้ามป่าอ้อยมาป่าอ้อยอีกป่าหนึ่งครับ อยู่แถวๆนี้แน่นอนครับ เนี่ยครับไปอีกแล้วครับ อย่างนี้ค่อยมีแรงเลยครับ หามาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วรังนี้ โอ้ยอยู่กับต้นหนามมันพนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ย ครับ ต้นหนามเอมไมยราบต้นนี่ครับตัวบินออกมาครับ ใช่แน่นอนครับอยู่นี่แน่นอนครับ ไปครับไปลุ้นด้วยกันครับนี่ไปอีกแล้วครับ ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ในป่ายางพารา <coughs> ไม่ใช่ครับบินเลยครับ ในป่ายางก็เดินดูหมดแล้วไม่มี เนี่ยครับตัวลงอยู่ข้างหน้านี่เลยครับ อยู่ก็ต้นหนามไอ้พวกนี้จริงๆครับหนามไอ้ต้นหนามไมยราบยักษ์ครับ เนี่ยครับตัวบินขึ้น โอ้ยค่อยชั่วหน่อย ต้องไปดูก่อนครับ โอ้ยเห็นรังแล้วครับ รังซุ่มอยู่ในนู้นครับ รังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ โอ้ยรังยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับมันจะย้อนแสงหน่อยครับ ซุ่มอยู่เนี่ยเลยครับ ครับสักครู่ครับเดี๋ยวขอทำครบก่อนครับ เนี่ยครับซุ่มอยู่อย่างนี้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวจุดครบครับทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจุดครบแล้วลุยกันครับ ไปครับ จุดครบได้ที่แล้วเดี๋ยวลุยกันครับโอ้ยไฟไหม้มือ ควันจนมองไม่เห็นอะไรแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นไงบ้างหนอ โอ้ยแก่ครับถอดครับ โอ้ยถอดครับ ขอดูน้ำหวานหน่อย น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ ถอดแล้วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวครับสักครู่ครับ เนี่ยครับตามมาตั้งนานที่แรกคิดว่าอยู่ในป่ายางไม่ใช่ครับออกมาอยู่นี่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ หลังที่สองครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ใหญ่อยู่ครับมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ กว่าจะเจอหัวตัวผึ้งออกกินบ่ายสองเลยครับ เนี่ยครับไปเดี๋ยวจัดการกันครับ สักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ จะช้าหน่อยครับรังนี้มีแต่น้ำ เฉอะแฉะหมดครับ ช้าหน่อยนะครับ ไปครับพี่น้องครบก็ล่วงลงน้ำดักไปแล้วครับ ไปครับต้องรีบออกครับงั้นเดี๋ยวงานงอกครับไปครับ